เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ มื้อนี้พี่วันสิมาแกงหน่อไม้เด้อจ้ะ น้ำย่านาง อุ้ย ข้นๆ เลย มีแต่น้ำย่านาง บ่มีข้าวเบือเลยจ้ะ แบบข้นๆ เลยจ้ะ เขียวอี น้ำย่านางเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริก พริกหอม พริกหอมแดง ตะไคร้ พริกพี่วันสิใส่ลูกโดดเด้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดเผ็ดแฮง หน่อไม้สด หน่อไม้สดเด้อจ้ะ แล้วก็มีฟักทอง มีบักน้ำ ใส่เข้าไปค่ะ เสียบปลั๊ก ใส่เข้าไปค่ะ น้ำปลาร้า ปรุงไปเลย ปรุงไปเลยนะคะ แกงใส่ไข่มดแดงเลยจ้ะ ปรุงไปก่อน เฮาค่อยไปต้ม ใส่น้ำปลาร้าหลายๆ เฮาบ่ต้องไปใส่น้ำปลามากกินเนาะ ปลาร้าหอม โอเค สามทัพพี ผงนัวจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะ แล้วก็สิมีมดแดง มดแดงเฮาต้องรอให้น้ำเดือดกัน สุกแล้วจ้า ไข่มดแดงเทลงไป ไข่มดแดงเอามาจากบ้านเลยจ้ะ ซื้อมาจากบ้าน ตาแซ่บบ่ ไข่มดแดงก็จะสุกแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ผักขาลูกโดดลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไป ผักขากับต้นของเฮาเองเลยจ้ะ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็มากินกัน ไข่มดแดงโตๆ แกงหน่อไม้ หน่อไม้สดเด้อจ้ะ ไปซื้อมา หอม ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง แซ่บ ใส่ปลาทูหอมนำ แกงหน่อไม้ มื้อนี้บ่มีใบเห็ด บ่มีข้าวเบือจ้ะ ลืมซื้อข้าวเหนียว ฮ้อน บักอึ กำลังฮ้อน บักอึ แซ่บ หน่อไม้ ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน อ่อน หอม เด้อค่ะ แซ่บๆ ฮ้อน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เฮ็ดง่ายๆ เฮามีหยังเฮาก็ใส่นั่นไปน่ะ เฮ็ดแบบว่า เนาะ มีหยังก็ใส่ไป ไข่มดแดง บักอึ บักน้ำ แซ่บๆ ผักขากะต้นของเฮาเองเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ามันมีหยังนะ มีประโยชน์กะซอยแหน่เด้อค่ะ ซอยเม้น ขอบคุณหลายๆ ที่ให้เกียรติมาติดตามรับชมยายวรรณพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ